สวัสดีครับ มาแบบวันจันทร์ครับ <laughs> เหลืองมาเชียร์วันนี้ นี่แหละครับ เหลืองส้มแดงอะไรก็ว่ากันไป อันนี้ เหลืองนี้เหลืองเหมือนดอกอะไรอะครับ ที่ ดอกทองกวาวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้ หน้านี้แหละครับกำลังสวย ดอกไม้ที่ออกมาสีเจ็บๆสีจี๊ดจี๊ดเหมือนของคนบางคนดูสิครับสวยไหม เป็นรูปอะไรผมเรียกว่าทางนี้เรียกว่าดอกไม้ก็คือปากกา ถ้าภาษากลางเรียกผักกาพอพึ่ง นะครับ ออกเสียงเป็นผอพึ่งผักกา ถ้าทางนี้เรียกปากกาก็คือปอปากอไก่สระอาปากกา ก็คือดอกไม้ สวยไม่สวย อันนี้เรียกปากการูท รูทแปลว่าแดงขแมรูทเขมรแดง อันนี้ก็ต้องเป็นปากการูท ดอกแดงนะครับ ก็ว่ากันไปคุยกันไปขายกันไป มีหน้านาง มีชายครุย มีตุ้งติ้ง ชายคุยเนี่ยผมเคยบอกแล้วว่าเขาลื้อเอาเส้นพุ่งออกแล้วเขาก็เอามาถักเปียจับถักเปียเหมือนถักผมเราอะนะครับ อันนี้กลับหัวกลับหางได้ไหมลุงชัย ถ้าอยากกลับก็กลับเถอะครับจะไปยากอะไรนะครับ เพราะลายมันไม่ถูกบังคับ นะครับ ลายไม่ถูกบังคับมันเหมือนกัน คุณจะกลับหัวกลับท้ายได้ทั้งสองฝั่งแต่ว่า อันนี้เป็นผ้าที่เมื่อวานผมก็บอกว่าหน้านางบางทีก็มีข้างเดียวบางทีก็มีสองข้าง แต่ผมชอบไม่มีเลย คนที่เขาใส่แล้วสวยสวยนะบางทีมันก็มาใส่ไม่สวยหรอกครับใครคนที่มาใส่ไม่สวยบางทีมาใส่ก็สวยมันแล้วแต่จังหวะจังโอกาสไอ้คนมองนะมันคิดยังไงไอ้คนใส่มันอารมณ์เป็นขนาดไหน แต่งเลิศเลอขนาดไหนหน้างอเป็นจวักนี่คงไม่ได้เรื่องครับ ไปงานพระป่าเขาก็ไม่เดินด้วยครับนะครับ อย่าว่าแต่ไปงานกฐินเลย ไปไหนต้องหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยแต่เวลาจะคุยอะไรกับใครก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อย เคยมีคำพูดรุ่นที่ผมจำได้ตั้งแต่เริ่มเป็นหนุ่ม น้ำขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอก นะครับ อันนี้ภาคกลางนะครับ น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก แต่ชอบไม่ชอบไม่ต้องไปพูดหรอกครับเฉยๆซะ แต่ไอตอนที่ผมยังเป็นหนุ่มอยู่ยังรับราชการอยู่ก็ปากไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ จะโดนขังก็หลายเที่ยวเลย <laughs> ไอ้เรื่องปากเนี่ยแหละครับ <laughs> ดังนั้นก็พออายุมากขึ้นก็เราก็ได้แต่เล่าให้ฟัง เผื่อไปสะกิดใจใครคนใครบางคนที่ยังต้องทำงานอยู่ แต่ทหารเนี่ยไม่ได้นะเขาตบลืมแบเลยนะคุณไปเถียงเขานะ แล้วเอาผิดเขาไม่ได้นะเพราะเขาเป็นผู้บังคับบัญชานะเขาบอกให้ไปตายเขาบอกให้ไปให้อยู่ตรงแนวนั้นน่ะ ยันไว้ให้อยู่ตายตรงนั้นก็ต้องตายตรงนั้นแหละครับนั่นคือกฎเหล็กที่เอาแผ่นดินเรามาอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ ถ้าบอกว่า อยู่ตรงนั้นนะเรื่องอะไรจะไปอยู่เองก็ไปอยู่เองเลยป่านนี้ไม่มีแล้วครับประเทศไทย ไม่มีแล้วครับ นี่คือ สิ่งที่มันเป็น ก็ ดูกันคนละนิดคนละหน่อยได้ความรู้คนละนิดคนละหน่อย ใครรู้แล้วก็เฉยไว้ใครที่รู้มากกว่าก็เฉยไว้ใครอยากจะบอกลุงชัยก็บอกใครจะให้กำลังจิตกำลังใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเท่านั้นแหละครับเรียกความสุข ไม่ชอบก็ไม่ต้องดู ชอบก็ดูไม่ชอบก็ไม่ต้องฟังเนี่ยครับนี่คือความสุขบางทีข้างบ้านเขาเปิดแต่บางทีผมตอนนี้ผมถูกบังคับนะข้างหลังบ้านเนี่ยเขามีสนามอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไม่อยากฟังแต่เขาเปิดเผยให้ฟังก็คงจะล่ำๆแหละครับเพราะได้ยินเสียงแว่วๆมาตามลมแล้วว่าคงจะมีการร้องเรียนกันเร็วๆนี้ นะครับ อย่ามาเรื่องของเขาผมทนได้ก็ทนทนไม่ได้ผมก็ย้ายหนีแค่นั้นแหละครับ <laughs> อันนี้ก็ ดูกันสีเจ็บไหม ดูสิครับพูดเป็นวัยรุ่นเลยนะลุงชัยวันนี้อารมณ์ดีตั้งแต่เช้ายังไม่ได้หยุดเลย นะครับ สีที่ได้ใจเลยนะอันนี้เหมาะทุกงานแหละครับ จะเต้นหน้ารถแห่ก็ได้นี่โอ้โหอย่างนี้นี่ผ้าอย่างนี้เนี่ย จ้าบเลยแหละ <laughs> ลองกันดูครับใครใจถึงก็ว่ากันมานะครับราคาล่ะหมายเลขล่ะดูที่หน้าภาพนิ่ง จัดไว้ให้หมดทุกประการแล้วนะครับ เข้ามาทักเข้ามาถ่ายเข้ามาถามกันได้ครับสำหรับวันนี้ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปกำลังจะดูว่าจะเอาอะไรขึ้นพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ